สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชมกล้วยไม้สกุลช้าง ฤดูการแทงช่อดอกของเขา มาให้ได้เห็นกันแล้วนะคะ กล้วยไม้ต้นเล็กๆนะคะ แต่มีการแทงช่อดอกแล้ว ช้างกระเรามาชมกันเลยค่ะ ฤดูการแทงช่อดอกของกล้วยไม้สกุลช้าง เราจะเห็นก่อนเขาเลย ต้องยกให้กล้วยไม้ช้างกระ ซึ่งเป็นกล้วยไม้ที่แทงช่อดอกออกมา ให้ได้เห็นได้ชมก่อนกล้วยไม้ชนิดอื่นนะคะ ซึ่งกล้วยไม้สกุลช้าง ช้างกระ มาดูกระถางต้นนี้กันค่ะ กระถางต้นนี้มีลักษณะซึ่งเลี้ยงมา น่าจะออกดอกได้ครั้งที่สองได้นะคะ ซึ่งปีนี้ออกมาไวมากเลยนะคะ ต้นมีขนาดเล็ก แต่ความโดดเด่นของกล้วยไม้ช้างกระต้องยกให้เรื่องการออกดอกให้เห็นนะคะ ออกดอกให้เห็นได้ไวกว่ากล้วยไม้ช้างสีอื่นนะคะ นี่เลยนะคะ ตาดอกมองเห็นแล้ว ยื่นออกมาตรงนี้เลยนะคะ ใต้ใบ เล็กๆนะคะ ต้นนี้ ซึ่งเป็นกระถางต้นคู่นะคะ ที่มีการแทงช่อดอกออกมา มาดูกระถางนี้กันอีกค่ะ กระถางนี้สองต้นคู่นะคะ ซึ่งปลูกไว้เป็นสองต้นคู่ดูโดดเด่นมากค่ะ สองต้นคู่นี้มาดูกันค่ะ นี่เลยนะคะ ช่อดอกกล้วยไม้สกุลช้าง แทงตรงซอกใบนะคะ เราสังเกตเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ ช้างเวลาแทงช่อดอก จะออกตรงซอกใบนะคะ กระถางที่สองแล้ว มาดูกระถางนี้นะคะ มีลักษณะไซส์เท่ากันเลย โอ้โห กระถางต้นนี้ นี่เลยนะคะ ช่อดอกของเขา ยืดยาวออกมา เห็นได้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ นี่ก็คือช่อดอกที่เรารู้เลยนะคะ ว่าสีเขาเป็นสีอะไรนะคะ ในช่อดอกตัวนี้ สีดีมองเห็นเป็นสีชมพูได้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งเรามาดูกันค่ะ อีกต้นหนึ่งนี่เลยนะคะ ช่อดอกของเขา ดูสวยงาม มาดูอีกกระถางต้นนี้กันค่ะ อีกต้นนี้ นี่เลยนะคะ ช่อดอกของเขากำลังยืดยาวออกมานะคะ ทุกต้นทุกกระถางของกล้วยไม้ช้างกระ มีการแทงช่อดอกสี่กระถางสี่ต้นเล็กนี้ แทงช่อดอกทุกต้นเลยนะคะ สำหรับกล้วยไม้ช้างกระที่พาทุกท่านมาชมอยู่นี้ ซึ่งช้างกระต้นที่พาทุกท่านมาชมนี้ การแทงช่อดอกของเขาเป็นปีที่สองแล้วนะคะ ช้างกระจะมีลักษณะใบเล็กแล้วก็ยาวเรียวนะคะ ใบไม่ใหญ่เหมือนช้างแดง ช้างเผือก จะต่างกันนะคะ ช้างกระจะมีลักษณะที่โดดเด่นตรงที่ได้เห็นได้ชมดอกของเขาไวนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ